ในการพัฒนาระบบเศรษฐกิจสังคมของประเทศเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือคนต้องมีความสุขนะครับถ้าเกิดคนมีความสุขเนี่ยเขาก็จะเอาเวลาแล้วก็แรงงานที่เขามีเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะครับซึ่งถ้าเราจะให้คนมีความสุขได้เนี่ยเราก็ต้องมีภาวะทางสังคม ภาวะทางความเป็นเมืองที่เหมาะสมกับเขานะครับซึ่งในความคิดเรื่องของ Smart City หรือว่าเมืองน่าอยู่ชานชาลาเนี่ยก็คือการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมมาใช้ในบริบทที่ตอบโจทย์และสุดท้ายเนี่ยมันนำไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นของคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องเศรษฐกิจหรือแม้แต่เรื่องของความเท่าเทียมกัน หลักการที่เราใช้เนี่ยก็จะมีด้วยกัน 3 ข้อ ข้อแรกก็คือเรื่องของการเอาคนเป็นศูนย์กลาง เราต้องเข้าใจก่อนว่าคนณพื้นที่นั้นเขาต้องการอะไร อะไรคือทรัพยากรที่เขามีและจะนำมาต่อยอดให้เกิดการพัฒนาได้อย่างยั่งยืนนะครับ ข้อที่2เนี่ยก็คงไม่พ้นเรื่องของการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐและเอกชน เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยภาครัฐมีความน่าเชื่อถือ ภาคเอกชนมีเครื่องมือ มีกลไกการตลาด มีความเข้าใจเทคโนโลยี เมื่อทำงานด้วยกันเนี่ยแล้วเอาคนเป็นศูนย์กลางเนี่ยมันจะพัฒนาไปสู่เรื่องของการตอบโจทย์ในแง่ของการนำสิ่งที่เหมาะสมไปใช้ได้อย่างดีนะครับ และสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการนำข้อมูลมาใช้ในการตัดสินใจ เพราะในอดีตเนี่ยเราใช้ความเคยชิน เราใช้อคติ เราใช้สิ่งที่เราเคยทำมานานแล้วมาเป็นแบบแผน แต่ถ้าเกิดเรามีข้อมูลที่เราสามารถเก็บได้จากเทคโนโลยีการเก็บข้อมูลที่มันราคาถูกลงแล้วก็เข้าถึงคนได้มากขึ้นเนี่ยเราน่าจะเอาข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาช่วยในการจัดการและทำให้เราใช้ทรัพยากรจำกัดที่เรามีเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับ อย่างในกรณีโรค NCD เนี่ยแน่นอนนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลรู้ว่าผู้ป่วยอยู่ตรงไหน อะไรคือปัญหาที่เขามีเขาต้องดูแลตัวเองอยู่ และอะไรคือทรัพยากรที่เราสามารถจัดการลงไปเพื่อจะช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้เนี่ยเราก็จะสามารถใช้ทรัพยากรที่เรามีอย่างจำกัดในการตอบโจทย์ได้ดีขึ้น ซึ่งก็อยากจะให้ทางกรมควบคุมโรคนะครับทางสำนักงานของผมเองดีป้านะครับแล้วก็เทศบาลต่างๆเนี่ยมาร่วมมือกันนะครับโดยใช้หลักการของความเป็น Smart City เนี่ยในการพัฒนาเมืองให้ตอบโจทย์ของคน แล้วก็เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้มันดีขึ้นกว่าเดิมไปด้วยครับผม
กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี